บรรยากาศที่นี่เย็นๆ แต่ว่า วันนี้ขอแลกต้องขอบรรยากาศช่วงนี้ เวลาหนึ่งทุ่มอือหือ <laughs> เอ๊ะคนขายปลานี่ก็รู้จังหวะนะ
หากินหัว
คนขายปลานี่เขาก็รู้จังหวะนะ ขายปลาด้วยมาถึงก็มาหาหวยด้วยเออเข้าใจ งวดที่ผ่านมา 51 นะคะ ก็เข้าได้แล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ทำพิธีอ่าเส้นไหว้นะคะ ปู่ขุนการ ตอนนี้มาถึงช็อตเด็ดค่ะ มาขอเลขตอนนี้นะคะ F4 เดี๋ยวรอดูพิธีอาจารย์โชคนะคะจะทำยังไงเดี๋ยวรอดูกัน เข้าร่างแล้วนะคะ F4 เอามาดูปู่จะให้อะไรงวดนี้ 16กุมภาพันธ์
เขียนนี่แหละเนาะ
ปูเขียนแล้วตรงแล้ว
เอาลูกอ่าลูกหลานอันนั้นเขาเรียกว่าพวกหมูน้อยให้ตรงๆเลยเด้อ
ท่านท่านคุณการคะท่านมาอยู่จุดนี้กี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้วอะ
หลายปี
หลายปีแล้ว
อ่ามาอยู่นานแล้วอะ
อยู่ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนาะ
อ่าอยู่นี่หมดอ่ะ
สงสัยชอบทำเลตรงนี้นะเนาะถึงได้พาพี่พาน้องมาอยู่ทั้งสามคนเลยเนาะ
เย็นสบายลูกหลานเนี่ย
แถมยังเอาสนมมาอยู่ด้วยสนมเป็นยังไงทุกวันสบายดีไหมสนม
สบายดีทุกคนกินอินทุกคนเลย
กินทุกคนเนาะ
ทุกคนจ้า
อยู่สุขสบายเย็นสบายอ่ะ
จ้า
อ่า
สิ่งที่ลูกหลานชาวบ้านตรงนี้ต้องการที่ก็ก็ก็คือสามตัวตรงๆนี่แหละ จะได้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกๆคนทุก ๆ ท่านไงและถ้าลูกหลานมีกินมีใช้ท่านคุณการก็จะสุขสบายไปด้วย
อ่า
และท่านคุณการต้องการอะไรอีกไหมคะ
ไม่ต้องการอะไร
จ้าจ้าจ้าเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ
ปู่อายุเท่าไหร่คะปู่ ตอนนี้ปู่อายุเท่าไหร่คะ
สามศูนย์นะครับ
พันกว่าปีอะ
พันกว่าปี
พันกว่าปีอายุ
โอ้โห
มาอยู่นานแล้วอ่ะ
พันกว่าปี
พันกว่าไม่ใช่พันเก้า
ให้ตัวสีแดง
มาอยู่นานแล้วนะลูกหลาน
จ้า
ค่ะ
รู้สึกจะไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าเป็นสีแดง
พันกว่าปีแล้ว
มาอยู่นานแล้วก็ไม่ต้องไปไหนนะอยู่ตรง
เออคุยคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
มีกินมีใช้มีเก็บนะ
อ่าอ่า
ช่วยปลดหนี้ปลดสินลูกหลานชาวบ้านตรงนี้ด้วย เพราะมีแต่ลูกหลานทกสทั้งนั้นเลยที่มาเนี่ย
ลูกหลานทกส
นี่ทกสเยอะเลย
ลูกหลานทกสลูกหลานโรงรับจำนำทั้งนั้นเลยปู่ท่านคุณการมาอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วลูกหลานจะได้
มาช่วยมามาโปรดให้ลูกให้หลาน
ใช่ลูกหลานมีกินมีใช้ท่านคุณการก็ได้กินได้ใช้สบายไปด้วยจ้าถ้าถ้าท่านคุณการไม่ให้ลูกหลานก็ไม่รู้จะไป
ให้ชาวบ้านเนาะ ให้แล้วให้แล้ว
ปู่จะให้ตลอดนะลูกหลาน
ให้ตลอด
สาธุ
ดูที่ดวงปู่นะ
จ้า
ท่านคุณการมาอยู่ตรงนี้นานนานมากแล้วใช่ไหมคะเท่าไหร่แล้ว
อ่า พันกว่าปีแล้วอ่ะ
พันกว่าปี
เขียนวันที่ด้วยคุณยาย
เท่าไหร่นะ
พันกว่าปีนะลูกหลาน
พันกว่าปี
อ่า
พันกว่าปี
อ่าปู่อยากเขียนให้ครั้งเดียวนะลูกหลานเลยปู่ไม่รู้หรอกปู่เขียนเลขอะไรให้ ให้ลูกหลานซื้อกันเอาเองปู่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ปูให้ยังไงมันก็ถูกอันนู้นเลยมันออกอันนี้แหละจ้ะ
ยังไงก็ให้ออกให้ถูกนะ
ให้
ลูกหลาน
ปูเหยียบไว้แล้วปู
เหยียบไว้แล้ว
มันก็มันก็อยู่แหละเลขเนี้ย
ถ้าท่านคุณการให้ลูกหลานก็มีกินมีใช้ได้มีแสงสว่างต่อไป ถ้าลูกหลานไม่มีไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้ ลูกหลานก็
ปูก็ไม่ได้กินด้วย
ใช่ปู่ก็ไม่ได้อิ่มลูกหลานอิ่ม
ไม่ได้
ปู่ท่านขุนการก็ได้อิ่มไปด้วยสนมและทุกทุกๆท่านก็ได้อิ่มไปด้วยเนาะ
อ่าอ่า
จ้า
เมื่อเช้าเนี่ยปู่ไปแล้วนะ
จ้า
ค่ะอ่ะนะปู่ให้เลขอะไรเดี๋ยวดู
ถามไหมมีอะไรถามอีก
เจ็ดแปดศูนย์
ร้อยตะเน
สามศูนย์
นู้นก็บอกว่าขอให้มาจริงๆเด้อปู่เด้อไม่ถามหรอกว่า
เด้อปู่เด้อ
สาธุนะคะ
ปูเหยียบไปแล้ว
นี่สี่เจ็ดแปดศูนย์สามศูนย์งวดสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไปแล้วเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ๆให้ FC ดูหน่อย
ตามนะคะ
เขียนตัวใหญ่ๆ
เลขเด็ดไม่ได้บอกต่อคนมีฝันวันนี้มาหาเลขเด็ดที่ปู่ขุนการอายุพันกว่าปีนะ
วางหน้าศาลเลยเออวางเลยเดี๋ยวทิ้งไว้เลย
ตั้งเลยเนาะ
เออใครจะเห็นก็เห็นเอออ่ะทิ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้ดูเลย
เออตั้งรับรับช่วงหน่อย
ตั้งตั้งหน่อยครับ รับรับหน่อยครับ
นะคะ ขอบคุณมากนะคะ FC ติดตามช่องคนมีฝันในวันนี้
ตั้งข้างล่างนี่แหละครับ
ข้างล่างเลยเนาะ
ทิ้งไว้เลยเอออย่างนั้นเออเออ
โอ้ยจะได้
นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมครับนี่เจ็ด
เจ็ดแปดศูนย์
แปดศูนย์กับสามศูนย์ครับอืม
สามตัวตรงนะคะ วันนี้ขอวันโกน ขอได้วันโกนเท่านั้นนะคะ FC
เลยครับเลย
ชัดเจน